ตั้งแต่จบครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะละครเวทีครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด มาแล้วอะไรเงี้ยเราก็เกิดการเรียนรู้มากมายแล้วเราก็เริ่มครั้งที่ ยี่สิบสอง กันตั้งแต่เดือนมิถุนาก็คือมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราอยู่กับโปรเจกต์นี้จนถึง เก้า กุมภาเลยก็คือประมาณครึ่งปีบวกๆเลยที่เราจะได้อยู่กับโปรเจกต์นี้เกิดการเรียนรู้มากมายแล้วก็ได้เจอคนมากมายด้วยค่ะประชุมกันเยอะมากๆคุยกันบ่อยมากๆพยายามที่จะสื่อสารให้เยอะขึ้นแล้วก็ทุกๆฝ่ายเข้าหากันและกันค่ะดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนทุกฝ่ายเลยก็ได้เห็นทั้งศักยภาพของเพื่อนๆและน้องๆด้วยแล้วก็มีรุ่นพี่ที่ให้ความร่วมมือในแบบว่าเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำทั้งอาจารย์และรุ่นพี่ด้วยก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานแล้วก็จะเก็บเอาประสบการณ์ตรงนี้ไปใช้ในอนาคตค่ะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มี symbolic ในเรื่องค่อนข้างเยอะก็อยากให้ทุกคนมาลองติดตามว่าทำไมจะต้องเป็นดงนี้อ่าแล้วทำไมจะต้องมีศาลจากข้างหลังที่เราแบบเซตกันขึ้นมาอุ๊ยใช้คำว่าเซตไหมมันเกิดขึ้นจริงค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้นะคะมีความเป็นอีสานค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเราเป็นเด็ก นิเทศฯ มมสก็เลยรู้สึกว่าอยากจะ represent ความเป็นเอกลักษณ์ของอีสานบางอย่างผ่านละครเรื่องนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ความเป็นอีสาน แต่ว่ามันยังแฝงข้อคิดแล้วก็แง่มุมในสังคมที่เราใส่เข้าไปผ่านตัวละคร แล้วก็ออกมาเป็นละครเรื่องนี้ค่ะ แน่นอนว่าเรามาในธีมรักโลภโกรธหลอน มันเป็นแนวสืบสวนสอบสวน แล้วก็ท้าทายทั้งทีมเขียนบทเอง แล้วก็ละครเรื่องนี้เลยก็คือความเป็นอีสานที่ร่วมสมัย หลายๆคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร เราต้องไปดูกันในเรื่องนะคะว่ามันร่วมสมัยยังไงบ้าง แล้วก็ detail บางอย่างที่ทีมบททำการบ้านกันหนักมากๆเลยค่ะ ทั้งเรื่องของเพลงประกอบเอยหรือว่า sound ประกอบบางอย่างที่เราจัดทำขึ้นพิเศษสำหรับละครเวทีนิเทศเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามว่ามันร่วมสมัยยังไง
ความท้าทายหลักเลยนะคะคือการทำงานกับคนหมู่มากค่ะ ซึ่งเราก็ต้องแข่งกันในเรื่องของเวลา แล้วก็การประสานงานติดต่องานต่างๆนะคะ ซึ่งมันมีความยากลำบากมากๆในปีนี้ค่ะ เราก็เลยไม่สามารถที่จะพลาดได้ แล้วมันก็เป็นการแสดงละครครั้งเดียวที่ไม่มีสนามทดลองเลย เพราะว่าปกติแล้วจะมีการเปิดม่านใช่ไหมคะ แต่ว่าในปีนี้พวกเราตัดสินใจที่จะทำละครเพียงแค่ครั้งเดียวนั่นเองค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าละครนิเทศศาสตร์ปีนี้ค่ะมันไม่มีครั้งเปิดม่านแล้วซึ่งมันมีตั้งสามเรื่องเนาะในครั้งหนึ่งและครั้งนี้ค่ะมันมีแค่เรื่องเดียวแล้วทุกคนในที่นี่ค่ะเขาตั้งใจกันมากๆกับการทำละครนิเทศศาสตร์ในครั้งนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนเขาได้เข้ามาชมค่ะว่าปีนี้เราทำเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรและเรื่องนี้เนี่ยทำไมเราถึงทำค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเป็นนักแสดงเหมือนกับพลิกจากบทบาทนักแสดงเนี่ยมาเป็นผู้กำกับ ซึ่งจะเป็นบทบาทที่ท้าทายขึ้น แล้วก็มีความที่ต้องกดดันต้องคุยงานกับหลาย ๆ ฝ่ายทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าต้องเออพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ผู้กำกับมันมีหลายองค์ประกอบมากที่แบบว่าจะต้องดูแลแต่ละฝ่ายต้องสื่อสารให้ดีกับฝ่ายต่างๆ ปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่มีละครเรื่องเดียว ก็เหมือนกดดันตัวเองไปในๆว่าเออเราจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่า
ก็เรานะคะก็คือมีการพูดคุยกันว่า insight ตัวละครต่างๆเนี่ยหรือว่า character ของตัวละครต่างๆเนี่ยมันมีความตรงกับนักแสดงที่มา cast มากแค่ไหน ซึ่งพวกเรานะคะก็ทำงานกันค่อนข้างเยอะเลยค่ะเพราะมีการนัดประชุมกันบ่อยมากๆกว่าจะได้แต่ละตัวละครมานะคะ ซึ่งในแต่ละตัวละครเนี่ยก็มีความสำคัญมากๆ ดังนั้นการคัดเลือกของพวกเรานะคะ ก็คือการ cast แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะทำให้เราได้นักแสดงที่ค่อนข้างตรงกับ character ทั้งหมดค่ะ
แล้วเราก็อยากจะให้คุณผู้ชมทุกๆคนเนี่ยมาเข้าถึงความสนุกความมัน และก็ความตลกในบางฉากที่เราตั้งใจถ่ายทอดออกมา
ปีนี้พวกเราตั้งใจกันมาก หลังจากที่เราได้เตรียมตัวกันมาเนาะเพื่อที่จะให้ละครเรื่องนี้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด แล้วก็ออกสู่สายตาคนทั่วไปได้เห็นว่าเออเนี่ยละครเวทีของเรามีความเจ๋งนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกครับรักโลภโกรธหลอนมีความหลอนให้ทุกคนที่ชอบความหลอนเนี่ยมาติดตามชมแน่นอนครับ
ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเบิ่งละครเวทีนิเทศศาสตร์ครั้งที่ ยี่สิบสอง นะคะ เรื่องดงเกียงศรัทธาต้องสังเวยค่ะ มาเจอกันวันที่เก้ากุมภาพันธ์มีทั้งหมดสองรอบนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ละครนิเทศ MSU ภาษาอังกฤษใน Facebook ค่ะ แล้วก็ตามแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างเช่น TikTok ไอ จี นำค่ะ